สวัสดีครับทุกคนครับ ช่องดูพระดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปร่วมเผยแผ่และรู้จักนะครับหลวงปู่ถินจันทธรรมโมนะครับ แห่งจังหวัดยโสธรนะครับ ท่านอายุ 108 ปี วาระ 9 รอบเหรียญรุ่นนี้คือเหรียญรุ่นเหนือดวง 9 รอบนะครับ จริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวอย่างให้ชมนะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่ 2 ของท่านเลยนะครับ ที่ท่านออกเหรียญนะครับ และชุดนี้นะครับจัดสร้างองค์พระองค์ใหญ่แล้วก็พี่ป๋องสุพรรณนะครับ พี่ป๋องสุพรรณและคุณเอพุทธศิลป์นะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นอุปถัมภ์อยู่นะครับในรุ่นนี้นะครับ ผมจะขึ้นพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา แล้วก็จะพาไปชมเหรียญจริงนะครับ ก็ไปดูนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นพิธีพุทธาภิเษกและเหรียญจริงนะครับ แล้วไปดูกันนะครับว่าลังเหรียญนั้นจะเป็นรูปแบบไหนนะครับไปชมกันเลย นี่เลยครับทุกคนครับ รายการนี้นะครับสร้างน้อยมาก สร้างเพียง 26 ลังหรือ 2,600 กว่าเหรียญนะครับ น้อยมาก ซึ่งเป็นรายการเนื้อทองแดง ทองแดงเนี่ยมีอยู่ 3 เนื้อนะครับ นี่เลยครับทุกคนนะครับ รายการทองแดงเนี่ยมีทองแดงรมดำผิวลุ้งมันปูและผิวไฟนะครับ 2,666 เหรียญนะครับ หรือว่า 26 ลังนั่นเอง โอ้โห ดูนะครับ นี่ก่อนหน้านั้นนะครับ มีพิธีให้หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกพระอาจารย์สุริยันหลวงปู่ขานนะครับเนี่ยปลุกเสกให้หลายเกจิเลยนะครับเข้าร่วมพิธีนะครับเนี่ยฮะพี่ป๋องสุพรรณนะครับ ท่านอุปถัมภ์อยู่นะครับ แล้วร่วมสมทบทุนนะครับ ก่อสร้างนะครับ องค์พระองค์ใหญ่เดี๋ยวผมแกะให้ชมนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจรายการไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่ให้ดูก่อน ตรงเนี้ยสี่องค์เนี้ยน่าจะเป็นแถมยกลังนะครับ ให้ดูเหรียญจริงเลยสวยแค่ไหนโอ้โหสวยทะลุซีนขอให้ฮะสวยทะลุซีนครับดูนะครับ นี่คือแถมยกลังเนาะนะครับ ก็เป็นรายการที่ 7นะครับเห็นไหมฮะเป็นรายการนำฤกษ์นะครับ สวยไหมนี่เหรียญเหนือดวง 9 รอบนะครับปลุกเสกไปเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมานะครับ ดูฮะครับสวยงาม นะครับลงยาแดงนะเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจนะผมขึ้นราคาให้เลยนะครับ พร้อมส่งนะครับ ก็ไปลุ้นเอาว่าจะได้ทองแดงรมดำมันปูหรือผิวไฟนะครับ หรือ ทองแดงลุ้งด้วยนะครับรมดำผิวลุ้ง ผิวไฟและมันปู แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารายการเนี่ยเลขสวยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเลขน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ 7 เนื้อทองแดงติดหน้ากากทองทิพย์สร้าง 99 เหรียญ masterpiece สร้าง 99 เหรียญ เอามาดูกันฮะ นะครับ ให้ชมกันเลย นะครับ ตอกน้ำเลิกนะครับ แผ่นยกลังเนี่ย เก็บไว้ได้ครับเหรียญราคานี้นะครับ เลขโค้ด70ครับ สวยเด้งๆแบบนี้เหรียญเหนือดวง นะครับ9รอบ โอเคครับเพื่อนๆบรรจุอยู่ในลังนี้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่มีเนื้อเงินหรอกแต่ว่า สวยนะครับ หลายเนื้อนะครับ มีรมดำผิวไฟมันปูนะครับ ก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแอดไลน์ได้เลยนะครับ ใครสนใจรายการไหนก็ จัดมาได้เลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่นที่2ของท่านที่ออกนะครับ สามารถเข้าไปติดตามในกลุ่มของหลวงพ่อท่านได้นะครับ โอเคครับทุกท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเหรียญรุ่นที่2นะครับ รุ่นเหนือดวงจินดามณีเฮง ชื่อเต็มๆเลยนะครับ ของหลวงปู่ถิน จันทธรรมโมนะครับ อายุ 108 ปีนะครับ จังหวัดยโสธรครับ